เลย เชิญ เชิญเลย ได้ไปแล้ว ไปเลยเข้าที่นอน เข้าใจเปล่า เข้าใจไหม ไม่ต้องมาทำหน้างอคอหัก โอเคนะ แม่ก็จะนอนแล้ว แม่จะกินยานอนแล้วเหมือนกัน เข้าใจ สบายไหม สบายไหม ไม่ใช่ป้าหรอกนะเสียงลุงเล็ก ฮะ ไม่ใช่ เสียงลุงเล็กลูก ป้ายังไม่เสร็จธุระหรอก อยู่ข้างล่างนู่น โอ้โห พูดถึงไม่ได้เลย น่ะ บอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่พาเพลิน น่ะ ใช่เหรอ ถ้าใช่เปิดเข้ามาเลยคุณ เห็นไหม ไม่ใช่ มาเลย ถ้า ถ้าใช่ป้าเปิดแล้ว แม่สั่งแล้วไง พาเพลิน ไม่ใช่ พาเพลิน มานี่ ลุงเล็กลูก ไม่ใช่ป้า มา มานี่ เข้าที่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มานอนรอเลย มานอนรอ ไม่ใช่ป้า ถ้าใช่เขาเข้ามาแล้ว มา มานอนกับแม่ มานอนกับแม่ แม่ตุ๊กตาบนนี้มา เร็วๆ ไม่ใช่ป้า มาเล่นตุ๊กตาบนนี้ เออ ไปนอนเล่นตุ๊กตาไป เออ โห นอนมองไปทางประตูเลย หรอ ป้าก็เข้ามา มันชะเง้ออยู่เนี่ย ใช่ไหม ป้าหรือลุงเล็ก ไม่ใช่ลูก ไฟยังไม่เปิดเลย ข้างล่างยังเปิดไฟอยู่เลย พาเพลินไม่ใช่ พาเพลินไม่เอา มานี่ พาเพลิน ไม่ใช่ป้ามานอน ลุงเล็กลูก ไฟข้างล่างป้าเขายังเปิดไฟอยู่เลย มามามา ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ อ่ะ หมุนไม่ได้ยังจะหมุนอีก อ่ะ เออ เออ เอาเดิน เดิน เก็บตุ๊กตาด้วยสิ พาเพลินเลือกมาเล่นรกไปหมดแล้ว มาทำไม <laughs> เฉียดมาทำไม
แค่นี้ใช่ไหม กินไปแล้ว
กินไปแล้วนะลูก กินไปแล้วนะ เออใช้หอมมันนอนเฉยๆก็พอมา
ไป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 นอนเฉยไป อ่ะ นอนเฉยๆก็นอนเฉยๆกินไปแล้วกินเยอะแล้วเนี่ย
กินเยอะแล้ววันเนี้ย พอแล้วมาหาแม่มามานอนนี่มา มาเร็วๆ หยิบให้ชิ้นหนึ่งก็จบปะหยิบเลยให้ไว ชิ้นเดียวจบไม่ต้องลีลา อ่า เอ้ย น่า เออเดี๋ยวหล่นอีก
โดดไปกระโดดมาอยู่นั่นแหละ
เออ
ชิ้นเดียวจบ จบ ไม่มีไม่มีหวัดดงหวัดดีอะไรทั้งสิ้น
เออเออสะบัดตูดไปเลย
ไปเลย
พาป้าสะบัดตูดไปเลย